นู้นน่ะเพื่อนมันเดินขย่ำขยุ่มตรงนู้น ต่อไปไปดูจระเข้ จระเข้มันชอบกัด มันมีแค่สองตัวจระเข้ อีกหนึ่งตัวนอนหลับ มันไปตีเพื่อน นั่น
ขวามือจะเป็นบ่อจระเข้น้ำจืดนะครับ
ต่อไปบ่อจระเข้
อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่ไงจระเข้น้ำจืด
ขวามือจะเป็นเสือดำเสือดาวนะครับ
มันอยู่ด้วยกันได้เหรอ เสือดำ
ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนแสดงส่วนนกนะครับ
ต่อไปเป็นส่วนแสดง
ขวามือข้างหน้าจะเป็นจิงโจ้ออสเตรเลียนะครับหรือว่าจิงโจ้แดง ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวผู้นะครับขนสีน้ำตาลแดง จิงโจ้จะกระโดดไปข้างหน้าได้อย่างเดียวนะครับจะกระโดดถอยหลังไม่ได้ ส่วนตัวเล็กนะครับ จะเป็นตัวเมียนะครับ แต่นี่จะมีลูกอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องนะครับ
ไปดูมันมีน้องอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องเห็นไหมเห็นไหม
ยังไง เออนั่นไง
เห็นไหม
ในกระเป๋า มีชิงช้าด้วย ชิงช้าเลย ชิงช้าตอน นี่ไงชิงช้าดิ ไม่ใช่มันจะมากัดขั้วเนื้อเราตายตายตายเลยเหรอนี่ทางไปไหน
สวนนก
อันนี้เป็นงานจัดแสดง
จุดนี้จอดให้เที่ยวเข้าชมสวนนกได้นะครับ
ลงไหมเธอ เดี๋ยวรอก่อนลูก
ลง
ลงได้นะครับเข้าไปดูในสวนนกนะครับ
ไปไปลงไปไปไป
ลงยังไงแม่
เดี๋ยวรอ
อยากไปเบิ้งลูกเวย พ่อลงไหม
ลงไหม
ดูจะลง
ลงนี้ก็ได้ ไปดูนก
โอ้มีสัตว์น่ากลัวน่ากลัวช่วย
นี่ไงมีอะไรด้วย ไปบังตัวเดียว มาแล้ว
ไม่เขาจะมามีรถมาอยู่
กาปิบาลากาปิบากาปิบาลา
เขาจะมีรถมา รับอยู่
ฉันจะบอกอะไร กาปิบาลา กาปิบาลา สวัสดีไปญี่ปุ่น
ไม่มีอะไรเลย
สวัสดีสวัสดีลูก สวัสดี
อ๋อ
สวัสดีอีเป็ดจ๋า
ไม่ดิคุณพูดดีๆพูดอย่าพูดคำไม่สุภาพ
ตู ไปว่าตุ๊กแก เดี๋ยวหนูค่อยกลับไปเอาตังค์มันอยู่ที่นั่น
ผ่านม่านโต้สีเขียวเข้าไปเลยค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
แล้วจ้าทำอะไร
วนขวาไปนะคะ ระยะทางด้านใน 300 เมตรนะคะ ใช้เวลาเดินอยู่ประมาณ 10 นาทีนะคะ
ก็อยากไป ใส่ข้อโอ้ยนอนอ่ะ
พี่เด่นมา เดี๋ยว
<laughs> เจ๊ตัวเล็ก แม่มีค่ะ เราอยากขึ้นไป บ้านไม่มีอะไรเลย บ้านมีแต่ไฟ แม่เราสามารถชมวิวได้แล้วก็ได้
อย่าจับนะมันมีแต่ฝุ่น
ไม่มีอะไรอะค่ะ